สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่แนะนำตัวเองสั้นๆหน่อย
อ่า เกษลักษณ์ลีค่ะ
ค่ะ มาจาก
มาจากนิวเจอร์ซีย์ค่ะ
นิวเจอร์ซีย์นะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นตำนานบทหนึ่งของลูกศิษย์นะคะ บางครั้งเนี่ยเราบอกว่า
ค่ะ
โอ๊ย ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยทำฮวงจุ้ยมาตั้งนานแล้ว สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี อาจารย์ทำฮวงจุ้ย คือดั้งเดิมเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คนบางคนเล่า เล่าว่า เอ่อ อาจารย์เคยเจออาจารย์ตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อไหร่นะ แต่เราไม่เคยเจอตัวจริงนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
วันนี้เนี่ยพี่
เกษลักษณ์นะคะเกศค่ะ
เกตเกษลักษณ์นะคะ พี่เกต ขออนุญาตเรียกพี่เกตนะค่ะ
ได้ค่ะ
พี่เกตคะ พี่เกตพบอาจารย์ครั้งแรกเมื่อกี่ปีที่แล้ว
ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะจริง
ยี่สิบปีที่แล้ว
ๆแล้วอะ พบท่านตั้งแต่ปี เก้าเก้า
เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าโอ้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ ใช่ค่ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นท่าน
ท่าน
ไป ไปพบท่านที่ไหนคะ
ไปพบท่านที่สมัยก่อนเป็นยูโร เป็นเหมือน อ่า แถว จำไม่ค่อยได้แล้ว
เอ่ออะไรนะแถว
แถวเหม่งจ๋ายใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่
อ่า ค่ะใช่ใช่ใช่
ทาวน์อินทาวน์ใช่ค่ะ
ค่ะ ทาวน์อินทาวน์
ตอนนั้นก็คือยังไม่ ยังไม่แจ้ง ยังไม่ทราบว่าท่านน่ะ คือปรมาจารย์อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เรียนฮวงจุ้ย คือตอนนั้นเราก็ยังอายุยังน้อย ยังไม่
ค่ะ
ยังไม่ได้ คือยังไม่มีวาสนาว่างั้นแล้วกันนะ
อ๋อ ตอนนั้นเหมือน เหมือนถ้าจำไม่ผิดเนี่ยที่ทาวน์อินทาวน์ตามปกติท่านอาจารย์จะสอนเกี่ยวกับสมาธิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็มีอัญมณีเยอะแยะตอนนั้นค่ะตอนนั้น
ฝึก อ๋อค่ะ อ่ะแล้ว
ตอนนั้นชีวิตกำลังลำบาก
จ้ะ ลำบากเลยตอนนั้น
ก็มีเพื่อนมากค่ะ ลำบากมาก มีเพื่อนบอกว่าแนะนำว่าไปกราบท่านอาจารย์สิ
อืม
ดูซิว่าท่านอาจารย์จะช่วยอะไรได้
อืม
ก็เลยไปกราบท่าน ท่านก็ให้ยันมา
อืม
แล้วบอกเราว่าไป
จำ จำได้ไหมว่าตอนนั้นยันคือยันอะไร
จำ โอ้โฮ จำได้ติดใจเลยค่ะ ยัน อ่า ความ อ่า ความสุขครอบครัว ความรักและครอบครัว เป็นที่เป็นรูปหัวใจกลมๆ
อ๋อเหรอ
อ่า ที่หัวใจแล้วก็เป็นแผ่นใหญ่ๆ แล้วก็มี เอ่อ มหา อ่า ยันเส เสน่หาแล้วก็อะฮะ
ยันเสน่หา
ก็ป้องกันการนินทา
ค่ะ
แล้วก็ อ่า อ่า เต็ม เต็มสมบูรณ์ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วคำพูดประโยคนึงที่เป็นเหมือนทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเลยเนี่ย จากท่านอาจารย์คืออะไรคะพี่
กลับมาค่ะ
ค่ะ
ไปแล้ว ไปส่ง ไปปี
คือตอนนั้นน่ะท่านอาจารย์บอกว่าให้ไปเมืองนอก
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ไปลำบากมากค่ะ
ไปลำบากมาก
ไปแล้วลำบากมากค่ะไปเป็น
คืออันนี้หมายถึงว่าพี่ก็กัดฟันไปเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกเลย
ใช่ค่ะ
โอ้พี่นี่เชื่อคนง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ค่ะ ก็คือตอนนั้นไม่มีใครแล้วอะค่ะมีท่านอาจารย์ที่ยื่นมือมาช่วยเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ให้คำแนะนำค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ อ่า บอกว่าไปเมืองนอกจะรุ่งเรืองกว่านี้
ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ไหวแล้วค่ะท่านอาจารย์ หนูลำบากมาก
อ่า
หนูอยู่เมืองไทยไม่เคยต้องทำอะไรเลย กลับไป ไปต้องเป็นเด็กเสิร์ฟทำทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ กลับ
อืมอืมอืม ตอนนั้นคือไป ไปกี่ปี ไปครั้งแรกเนี่ย
ไป เอ่อ ปีกว่า
หมายถึงว่ากว่าจะดิ้นรนไปได้ก็ยากอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วพอไปก็ลำบากยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าต้องไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ไปทำงานในร้านอาหาร เหนื่อยมาก
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งปี ปีกว่า
ปี ปีกว่าเกือบ สอง ปีมั้งคะตอนนั้นใช่ตอน
เกือบสองปีค่ะ
ตอนไปอะปี สองพัน เนาะ ใช่
ค่ะ
แล้วก็ตอนบินกลับก็ปี สองพันสามแต่แค่
อืมสองปีกว่าค่ะ
สอง ปีกว่า Sorry ค่ะขอโทษใช่
ก็บินกลับมา
อาจารย์บอก "กลับมาทำไม?"
คือกลับมาแล้วก็มาพบท่านอาจารย์อีกมากราบท่านอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะมาไหว้มากราบท่าน "กลับมาทำไม?
อ๋อเหรอ
กลับไปใหม่ ไม่ได้ดีไม่ต้องกลับมา"
ท่าน ท่านว่าอย่างนี้เลยนะโอ้โห
อืม กลับไปใหม่
พี่ก็
ต้องทำเรื่องกลับไปใหม่
ทำเรื่องกลับไปใหม่ แหม่เป็นคนเชื่อฟังครูบาอาจารย์มากๆ
ใช่ <chuckles>
จากวันนั้นเท่ากับว่าพอปี สองพันสาม กลับมา ก็อยู่เมืองไทยได้ไม่เท่าไรก็กลับไปอีกไม่กี่เดือน
ไม่เท่าไร ไม่กี่เดือน ต้องกลับ
ก็กลับไปอีก
กลับไปตามที่ท่านอาจารย์บอก แล้วก็มีรูปท่านอาจารย์ไปด้วยค่ะ พกท่านอาจารย์ไปที่ไหนทุกที่
อ๋อ
หนูก็กราบไหว้ทุกที่เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ๆ ๆ
Amazing มากเนาะคุณก้อย อันนี้อยู่ที่คนเชื่อนะ
อือ ๆ ๆ ค่ะ
ลำบากเมื่อไหร่กราบรูปท่านอาจารย์เหมือนแบบ
มีทางรอดขึ้นมาทันทีอ๋อ
จริงค่ะ จริง
พูดถึง เดี๋ยวนะ ปี สองพันสาม ตอนนี้มัน สองพัน
ยี่สิบสอง
ยี่สิบ กี่ปีมาแล้วเนี่ย
อ๋อ นั่นแหละค่ะ นับไปเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็เท่ากับว่า สิบสาม ปีจากที่ไม่ได้เจอท่านอาจารย์
ใช่ค่ะ
เอ๊ย ไม่ใช่สิ ต้อง
มาก
ตอนนี้ สองสอง ก็ สิบเก้า ปี
ใช่ค่ะ
อ่า ไม่นับว่า
ใช่
ไม่นับว่าที่เราเจอท่านอาจารย์มาก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นสมัยก่อนนู้นน่ะ มันไม่มีอิน ไม่มีแบบเฟซบุ๊กไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีเฟซบุ๊กค่ะ
แล้วเราก็ขาดการขาดการ
ติดต่อไป
ใช่ หายไปช่วง แต่รูปท่านอาจารย์ยังมีเก็บไว้เสมอ
ก็คือมีรูปและมียันต์ติดตัวไว้ตอนนั้น
ค่ะใช่ใช่ยันต์ก็ยังอยู่เลยค่ะใช่
ยันต์ก็ยังอยู่ค่ะ
แล้วก็คุณก้อย เอ่อ เรามาเจอรายการคุณที่คุณตุ๊กยานีเป็น
อ๋อค่ะ
เป็น เป็นพิธีกร
อือ ๆ ๆ
โอ้โห ช็อกซินีมา ดีใจมาก โอ้ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์อ๋อเหรอท่านอาจารย์สอนฮวงจุ้ย
เจอท่านอาจารย์แล้ว
เหรอ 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 เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเรียนเลย
อ๋อเดี๋ยวนะ
ก็ติดตาม
ๆ ตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้น ตอนพอพี่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่ก็ไม่ได้กลับเมืองไทยเลยเหรอคะ?
คือ คือเล่าข้ามไปนิดนึง คือพอสองพัน สองพันห้า ก็ได้เจอสามีปัจจุบัน
อ๋อค่ะ
ก็เลยเลิกลำบาก
ซึ่ง ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ
ใช่ค่ะ เป็นคนจีนฮ่องกงค่ะแล้วเขาก็ดูแลเรา
อา ค่ะค่ะ
ดูแล
อืม
ทุกอย่าง เราก็ได้อยู่กับเขา
อืม ค่ะ
ก็ ก็ ก็
ชีวิตดีขึ้น
ชีวิตดีขึ้นอ่ะ ดีดีขึ้นมาก
ค่ะ
เอางี้ละกัน
อืม ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้กลับมา เพราะว่าสามี เอ่อ
ทำธุรกิจ
สะ no
Oh no
สามีบงการชีวิต <laughs> คือไปไหนต้องขออนุญาตหมดเลย
อ๋อโอเค
อย่างเงี้ย
อ๋อหวง หวงว่างั้น
มันไม่ใช่ห่วงมั้งคะ คือแบบ ไม่มีคนดูแลเขามั้งคิดว่าค่ะใช่ใช่
อ๋อค่ะๆเอาล่ะ
นี่
เราก็ไม่ได้กลับเมืองไทยเลย
อ่ะไม่ได้กลับก็กลับ
จนกระทั่ง
ก็มีกลับอีก ก็คือกลับตอนที่มีลูกคนแรก ก็ได้กลับปีเว้นปี
ค่ะ
ปีเว้นปี ลูกสามคนแรกได้กลับปีเว้นปี
อืม
พอลูกคนที่สี่ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง เขาบอกหยุดไม่ต้องไปแล้ว มันเยอะ
อา
ลูกเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็หลายๆอย่าง
ค่ะ
ไม่ได้กลับ
อ๋อค่ะ
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ด ปีค่ะ
ใช่
แต่ว่าก็มีโอกาสได้มาพบท่านอาจารย์อีกครั้งผ่านหน้าจอนะคะ
ใช่ค่ะ ก็
รายการ ลืมอีกแล้ว
ที่คุณเกษตรอะค่ะคุณ
อา
คุณเมย์อะค่ะ
คุณ
คุณเมย์เป็นเอ่อ
เดี๋ยวนะ
พยากรณ์ ศาสตร์พยากรณ์
ศาสตร์พยากรณ์ คือศาสตร์พยากรณ์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ท่านอาจารย์เริ่ม เริ่มสอนจริงจังแล้วล่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้ความรู้จริงจัง แต่ว่า ตอนที่เป็นสื่อเนี่ย ก็คือตอนนั้นคุณตุ๊ก ญาณีกับคุณพอลมั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ที่สัมภาษณ์ท่านอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก้อยก็เจอท่าน ก้อยก็รู้จักท่านอาจารย์จากเทปเดียวกันเลยนะ
จริงเหรอ
เออ
โดีจังเลยอะ
ใช่แล้วค่ะ อะ พบท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เริ่มต้นตั้งต้าตั้งตา ตั้งใจเรียนฮวงจุ้ยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ แต่สามีไม่ ไม่เห็นด้วยค่ะ
อา สามีไม่ชอบ
จัดการเราเลยค่ะ เราเปิดไฟเขาปิดไฟค่ะ
เหรอ?
ใช่ค่ะ
แล้วยังไง
ก็แอบค่ะ
ๆพี่ฝ่าฟันยังไงมา?
แอบ
แอบ
แอบก็โดนทิ้งค่ะ โดนทิ้งไผ่กวนอิมเราก็โดน อะไรก็โดน โดนหมดเลยค่ะ
เหรอโอ้โฮอา
ให้ย่อท้อทะเลาะกัน เขาให้เราหย่าเลยค่ะ
อ๋อ เขาก็มีความรู้สึกว่า ทำไมเธองมงาย ว่าอย่างงั้นจริง
จริงจริงจริงใช่บอกเธองมงายนู่นนี่นั่น
ๆแล้วใช่ไหมเขาเขาเป็นต้องมาคำพูดนี้เลย
เราก็นึกถึงคำท่านอาจารย์
อืม
ท่านอาจารย์บอกว่า
ค่ะ
เคยบอกว่า ฮวงจุ้ยก็ดีนะ คือทำงี้
ค่ะ
แต่ถ้าถึงขนาดต้องครอบครัวแตกแยกก็หยุด
อาๆ
ก็อย่าไปแตกแยกกับครอบครัวอาจารย์
อาพูดพูดถึงว่าอย่าดึงดัน
ใช่
ค่ะ
ก็ให้เราก็เบาๆ เราก็เบาๆลง
อืม
ทีนี้ก็เช่ายาคูเลยค่ะ
ค่ะบูชายาครู
พอรู้ว่า ใช่ค่ะ บูชายาคูเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราทำอะไรไม่ได้ บ้านก็ผิดนั่นก็ไม่ได้
อืม
เปิดไฟเขาปิดไฟ
อืมๆ ค่ะ
ที่บอกเขาว่าโต๊ะกินข้าวต้องอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ได้เลยค่ะ
เขาก็ไม่เชื่อ ค่ะ
มีอย่างเดียวก็คือต้องเช่า ต้อง ต้องบูชายาคู
ต้อง องค์แรกบูชาอะไร
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก ประการเลยอา
ใช่ค่ะ
มาถึง
ตอนนั้นที่ท่านอาจารย์ซื้อที่ดิน อ่า ที่อินเดียค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ทันทีเลยค่ะ ติดต่อคุณโอ
อือ ๆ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 
เช่าบูชา
ค่ะ บูชายาครูแล้ว
อธิษฐานขอ
อธิษฐานขอเรื่องอะไรคะ?
อธิษฐานขอให้ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ให้แบบ
อืม
ให้แบบมี คือมีดีกว่าเดิมอะคือเพราะเรา
อา ๆ ๆ
เพราะเราโดนตีกรอบมากอะค่ะ
ค่ะๆอืม
ไปไหนก็ไม่ได้ค่ะทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะ
ๆ คือสบายจริง แต่ว่าเหมือนไม่มีอิสระนะ พูดง่าย ๆ ตกอยู่
อืมใช่ค่ะให้ให้ดูแลแต่ลูกอยู่บ้านค่ะไม่ได้ไปไหนค่ะ
คนอื่นเขา อ๋อโอ้ ชีวิตอยากจะเฉา
จริงค่ะ
เออ
จริง
ค่ะ อา แล้วเป็นไงบ้าง?
ไม่เคยได้เลยค่ะ
ไม่ ไม่เคยได้นี่คือ
ไม่เคยได้อย่างที่ขอเลยค่ะ
ค่ะ
สุ ไม่เชื่อค่ะ ว่าวิชาท่านไม่มีจริง
อืม
เชื่อค่ะ ยังไงต้องมี
ค่ะ
วาสนาเรายังไม่ถึง
เขา เขาเรียกว่าศรัทธาเต็มเปี่ยมแล้ว
ใช่แต่ยังไม่ถึงวันของเราไงคะ
ถึงแม้ว่า บูชาครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ผล พูดง่าย ๆห้าสิบหก
ไม่
ประการ คำอธิษฐานไม่ได้ผล
ค่ะ ได้ผล
ค่ะ
สองปีผ่านไป
หลังจาก สอง ปีไปแล้ว
สวดทุกวัน
พี่ คือระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก็สวดทุกวันเหรอ
ใช่
มุ่งมั่น ยังมุ่งมั่นอยู่
ในไงก็เมื่อเกตเช่าบูชาท่านองค์ครู ห้าสิบหก ปีหนึ่งหก
ค่ะ ค่ะ
เมษา
ค่ะ
จำได้เลย ยี่สิบสี่เมษา
อืม ค่ะ
โอ้ สวดทุกวันไม่เคยได้ ไม่เคยได้ ไม่จริง ฉันต้องได้สักวัน ฉันต้องมีวาสนาสักวัน อยากเพราะไปจากวิชาท่านอาจารย์มีจริงอ่ะ
ค่ะ คำขอคำเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
หนึ่งแปดค่ะ กันยาได้เลย
ได้อะไรคะ?
ได้เงินมาก้อนหนึ่งไปเปิดร้านอาหาร
เหรอ?
ยอมให้ออกจากบ้านแล้ว
จริงเหรอ มีร้านอะ แล้วยอมให้เงินลงทุนมาเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองด้วย
ค่ะ
ร้านอาหารไทยที่นิวเจอร์ซีย์อ๋อที่นิวยอร์ก
ใช่ที่นิวยอร์กค่ะ ค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะ บอกได้ไหม?
ชื่อร้านผัดไทย Noodle Lounge ค่ะ
อ๋อร้านใหญ่ไหมคะพี่?
อ่าอยู่ตรงแถว อยู่ตรงแถวเชลซี ตรงแปด Avenue กับถนน
เชลซี
สิบหก
โอ้โฮ นี่ดูเหมือนว่าชื่อถนน แค่ชื่อถนนกับ โลเคชัน ก็ดูเหมือนจะเป็น
โอ้หนึ่งหกแปด โอ้ ตายแล้วเพิ่งรู้ตอนที่คุณก้อยพูด
โอ๊ ยโอ้โฮ ดูสิ
ใช่
เขาเรียกว่าแล้วเป็น
ได้
Prime Location เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ เป็น Prime Solution แต่เป็นเพราะว่า
<clears throat>
ร้านไม่ ไม่ ไม่ได้ success เหมือนเจ้าของร้านคนอื่น เพราะว่าเราที่เรา ตอนที่เรา เอ่อ ยังไงอะ
ลงทุนเปิดร้าน
เรามองดูแล้วอะอะไรก็ผิด
ตกแต่งร้าน
ๆ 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 หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ต้องแก้
ค่ะ
ใช่ แต่ว่ามันก็แก้ไม่ได้
แล้ว แล้วยังไงเราค่อย ๆ
เพราะไม่มีใครอนุญาตให้เราแก้
อ๋อ ก็คือตอน ตอนเขาให้เงินทุนเราเปิดร้านเนี่ย เขาออกแบบอะไรมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเหรอคะ?
เราซื้อมาแบบว่าเขาทำเป็นร้านมาแล้วไงคะ
อ๋อ
เราซื้อกิจการจากเพื่อนเรา
โอเค ซื้อ ซื้อกิจการต่อมา
ซื้อต่อมาจากเพื่อนเราเลย คือหิ้วกระเป๋าก็ไปบริหารได้เลย
ค่ะๆอืม ค่ะ ปี หนึ่งแปด
ใช่
ค่ะ ปี หนึ่งแปด
เดือนกันยา
เดือนกันยา ตอนนี้ปี สองพันสองเอ่อ
ยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ
ก็ผ่านไป สี่ ปี
ใช่ค่ะ
ทราบมาว่าวันแรกที่เปิดร้าน วันที่ได้มีร้านเนี่ย คิดว่าอยากจะได้แซกีสักหลุมหนึ่ง
ไม่มีสักเพนนีเลยค่ะตอนนั้น
คือไม่มีเงินเป็นของตัวเองล่ะ พูดง่าย
อืม
ๆ
อืมไม่มี
อืม
คือก็มีอะไรก็ต้องขอสามีไง
อา
ขอทุกอย่างแต่ยังก็ไม่รู้เลยจะได้หรือเปล่า
ค่ะ
ขอเลยค่ะ ขอ เกดก็มีทั้งยาคูห้าสิบหกและมี เอ่อ เอ่อ ยาคูเอ่อปัท
เห็นมียาคูเยอะแยะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก็มีอยู่
เยอะอยู่นะ
ก็มีอยู่เนาะ
อา ไหนดูซิ
มีอันนี้ห้าสิบหก
โอ้โฮ ค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็น เอ่อ
อา อันนี้จินตมยะ
จินตมายะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ?
อันนี้เป็น เอ่อ อะไรเนี่ย อันนี้เป็นธาตุกายสิทธิ์
อ้อ อันนี้ อันนี้ใช่ ท่ากายสิทธิ์ค่ะ
อันนี้เป็นเอ่อ
ไม้รอดทุกข์
ลอดทุกข์ อันนี้เป็นช้าง
อา
น้องช้างน้อยเอ่อ
โอเค
ใช่ไหม แล้วก็มี
อามีของไม่น้อยเหมือนกัน
อันนี้
ไหนทำฮวงจุ้ยไม่ได้ ก็ฮวงจุ้ยบนร่างกาย ว้าว มีองค์นี้ด้วย
เอ่อ ตอนที่ท่านอาจารย์ให้ ให้ ให้ เอ่อ ซื้อ เอ่อ กองทราย
ค่ะๆค่ะ
ใช่ไหมคะกองทราย
ทำบุญ ทำบุญก่อนตายก็ได้ชิ้นนี้มาค่ะ
ทำบุญกองทรายค่ะ แล้วก็มีปัด ปัทม
อ๋อ มีปัทมัง
ปัทมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปัทมัง
เอ่อ ขอขออภัย
ปัทปัทมะอะไร
อ่า ปัทมสิทธิเหรอ? อา โอเค แต่ว่า
ใช่ไหมคะ
พี่เป็นคนขยันสวดมนต์มาก
ก็มี
ว้าว
โนไม่ใช่นี่ปัทไม่ใช่
เต็มจริงๆนี่ๆ
นี่ นี่ อันนี้เป็น
ๆ ๆๆ
เอ่อมหากายะ
อันนี้อะไรนะ อ๋อ มหากายะ
ยากายะ อันนี้ปัทมัง ใช่ไหม
ด้านสุขภาพ อา ใช่ ปัทมังต้ององค์ใหญ่กว่าถูกต้องค่ะถูกต้อง
ใช่โอเคค่ะ นี่อะค่ะ ขอเลยค่ะ แล้วนี่ก็ชุดกันชงเนาะ
กัญชงต้องมี
ต้องมี
นะคะขาดไม่ได้มีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ต้องมี ต้องมี
อา
ต้องมี
ค่ะ
แล้วก็อีก อันนี้ก็อย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นเซตเลย
อืม
โอเค แล้วก็มีอย่างอื่นที่บ้านอีก
ค่ะ <chuckles>
เพราะว่าเราไม่สามารถทำฮวงจุ้ยได้เต็มที่ก็ต้องใช้
อ้าว เหรอ ค่ะ
เอิ่ม
บนร่างกายเนี่ยแหละใช้วิชาอาถรรพ์
ใช่ค่ะ
ใช้พลังอื่น
ช่วยหลาย
ๆ เข้ามาช่วย
ๆ คือเราแต่ละคนวาสนาไม่ ไม่เท่ากันเนาะมาช้ามาเร็ว
ค่ะ
เราก็ต้องใช้หลายอย่างช่วย <chuckles> ค่ะ
อืม ค่ะ อา ทีนี้ก็คือว่า พอเราเปิดร้าน กิจการไม่ค่อยดีเท่าไร
ไม่ค่อยดี เพราะมัน เพราะว่าผิดหมดอะค่ะ
เราเรามองออกแล้วว่าร้านผิด
ผิดหมดทุกอย่างเลยผิดมากทุกอย่าง
ฮวงจุ้ยเยอะมาก
แล้วจากหน้าร้านมีท่อสามท่อเลยค่ะ
โอ้โฮ
จะทาสีเขียวสีแดงที่คุณก้อยบอก
ก็ไม่ได้
โดนแน่
ถูก
ประตูก็เปิดออก
<chuckles> อา ใช่
เราขัดอย่างหนึ่งนะ เราขัดรัฐบาลอย่างเราเปิดเข้าแล้วตอนนี้
อ๋อ
ค่ะ แต่สักวันไม่รู้จะโดนไหม
<chuckles>
แล้วเราก็ขอไม้ลอดคุกอยู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ เพราะว่าเขา
ใช่
เขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะใช่
เรื่องหนีไฟ เรื่องภัยพิบัติ อะไรแบบนี้จะต้องเปิดออก
ใช่ค่ะ
ผลักออก อืม แล้ว แล้วเป็นยังไง สี่ ปีที่ผ่านมานี่พี่ทำอะไรกับร้านบ้าง หรือว่าไม่ พอไม่ได้แตะต้องที่ร้าน ก็ทำฮวงจุ้ยเฉพาะตัวอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ก็มี จะมีดอกไม้ เคล็ดดอกไม้ตามทิศที่
ค่ะ อืม
อ่า ย้ายตามปีนะคะ ทิศดอกไม้ดอกไม้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ทำแบบดอกไม้แดงกับเจ้าแม่กวนอิม
อืม
แล้วก็มีกล่องดนตรีคู่กับืน้ำทิศเหนือ
อ ม อา มันก็ดูเป็นของตกแต่งแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่แน่ใจอะ
ค่ะ
เคยได้ยินอะ คุณก้อยบอกว่าทิศตะวันตกก็ต้องวางด้วย ก็เลยวางด้วย
ใช่ใช่
ก็เลยมีสองกล่องเลยทั้งตกทั้งเหนือแต่ว่าเหนือมีคู่กับน้ำถูกไหมคะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ตะวันตกก็มีคู่กับน้ำใส่
อ้าว
ใส่น้ำลงไปด้วย ใส่น้ำลงไปด้วยค่ะ
อ๋อเหรอไม่ทราบ โอเค งั้นก็สอง ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีผลไม้ห้าธาตุ
แล้ว
อย่างงั้นทำได้เท่านี้
อืม
แล้วก็เราก็จะมีกระจกกลมตรงห้องน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ แก้ห้องน้ำด้วย
แก้ห้องน้ำ
แอบแก้
ได้บ้างแอบแก้ ที่มันก็
แล้วเป็นไงบ้าง ค่อย ๆ ดีขึ้นไหมคะ?
มันดีขึ้น แต่ว่าเพราะว่ามันเยอะมาก ผิดเยอะมากคุณก้อย มันก็เลยเลี้ยงตัวมันได้ ไม่ขาดทุน
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้รวยเหมือนชาวบ้าน แต่แค่มันเลี้ยงได้ คือเลี้ยงตัวแล้วได้ค่าขนมนิดหน่อย มีให้มีเงินเก็บ อยากได้อะไรก็ได้นิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ลูกน้องก็มี มี มี คือเลี้ยงมันตัวได้ค่ะ
อืม แล้ว
ต้องทำแซกีเท่านั้น
ไปไงมาไง ไปไงมาไงถึงได้มาทำแซกีในวันนี้?
ถึง ก็อธิษฐานขอครูทั้งสิบเลยค่ะ
ค่ะ
ขอครูทั้งสิบ ตอนที่วันที่อยากทำแซกีเนาะ เพราะรู้ว่าเราทำบ้านก็ไม่ได้ ทำร้านก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้
อืม
วิธีเดียวให้รอดก็ต้องทำแซกี
ค่ะ
ก็อธิษฐานขอเลยค่ะ แล้วมางงๆอะค่ะ
มาแบบงง ๆ หมายถึง
เงินนะคะ
เงินที่ได้เพื่อที่จะมาทำแซกีเนี่ย
ที่เงินที่ได้จะมาทำแซกีอะ ก็มาอย่างงงๆ ก็มีมาค่ะ
อ๋อ
มันมีวิธีมาของมันเอง
ค่ะ อืม ๆ ๆ
เราก็
ในที่สุดก็
ก็ก็ก็แปลกใจเหมือนกัน
สมหวัง
ก็แปลกใจใช่ แต่ในที่สุดก็ได้
<chuckles>
ใช่จริงๆครบตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อแต่มาไม่ได้โควิด
โควิด
โอ้โฮ นี่ดู ๆ แล้วเนี่ย คุณพี่เนี่ยนะ จะได้อะไรมาเนี่ย สอง ปี สอง ปี สอง ปีหมดเลยนะ
ช่างสังเกตมากเลยใช่ใช่
ใช่ไหมเอาจริง ๆ ถูกเปล่า พอได้ร้าน
ทำเป็นเพราะว่าเราเป็นหมูสี่หรือเปล่าไม่รู้ยุคนี้มันถึงแบบกว่าจะได้นี่ อืม ต้องแบบ
หืดขึ้นคอเหนื่อยๆ
ใช่เหนื่อยมากค่ะ
<chuckles>
แล้วทำไซกีครั้งนี้ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นง่ายๆ เข้ามาง่ายๆนะคะ
แรงอธิษฐานของคุณพี่นะ เชื่อได้เลยนะคะ เชื่อว่าพี่เกดเนี่ยได้ทำแซกีครั้งนี้แล้วเนี่ย รับรองว่าคราวนี้ไม่ต้องรอ สอง ปีแล้ว
นะ
สอง เดือนก็จะได้แล้วเออ
โอ้สาธุ สาธุ ขอบคุณค่ะ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะแล้วก็เป็น
ขอบคุณคุณก้อยเช่นกันค่ะ
กำลังใจให้กับคนอื่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ย่อท้อ เพราะว่าวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
มาแน่ๆ ขอให้มีจิตศรัทธาเชื่อมั่น เพราะว่าเราเชื่อว่าวิชาท่านอาจารย์มีจริง
ค่ะ
และท่านอาจารย์ เราเชื่อมั่นในตัวท่านอาจารย์ และวิชาท่านอาจารย์
ค่ะ นะ
มาก
เออ
เขาบอกเลยว่ามากอ๋อ
ก็พิสูจน์ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะ
จริงค่ะจริง
ไหน ใครจะไปคิดว่าคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกจะมาบอกว่าไปเมืองนอกเลย แล้วก็เชื่อด้วย นะคะ
อือฮึ
ชอบตรงนี้ ชอบที่เชื่อคำครูนะ เหลือเชื่อมากนะคะพี่ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ
ดีใจเช่นกันดีใจมาก
แล้วก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ท่านอาจารย์อวยพรแล้วนะเมื่อกี้แล้ว
ใช
แล้วได้ของพิเศษกลับไปเยอะมากด้วยนะคะค่ะ
่ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะขอบคุณค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงท่านอาจารย์ไหมคะ
ท่านอาจารย์ ขอบคุณท่านอาจารย์มากนะคะ หนูมีวาสนาที่ได้เป็นศิษย์ท่านอาจารย์ ไม่ ไม่รู้จะมีคำพูดอะไร มีแต่คำว่า ค่ะ ขอบพระคุณท่านอาจารย์มาก ๆ ที่สุดค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ